เด็กบางครั้งมีโอกาสมาวัดเขาแรดในขณะนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเยอะๆนะครับ กดไลค์กันเยอะๆกดแชร์กันเยอะๆกดติดตามกันเยอะๆขอบคุณครับลุง ผมได้มีโอกาสมาวัดเขาแรดหน้าวิหาร จะไปขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับขอบคุณครับลุง อ้าวผมจะพาเข้าไปในวิหารแล้วนะครับในขณะนี้ มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่าขอบคุณครับลุง แล้วมาขอพรท่านท้าวมหาพรหมให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วมาขอพรพระประจำวันเกิด ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปให้ท่าขอบคุณครับลุง แล้วมาขอพรจตุคามรามเทพให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าของครับลุง แล้วก็มาขอพรแม่พระธรณีให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วก็มาขอพรพระปางหน้าปก ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วก็มาขอพรแม่พระธรณีให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าของครับลุง แล้วจะไปขอพรพระปางป่าเลไล มาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วจะพาไปขอพรเจ้าพ่อวัดเขาแรดในขณะนี้ มาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าขอบคุณครับลุง แล้วมาขอพรที่วิหาร มาขอพรพระศิวลี ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมา ไหลเป็นท่าของครับผม แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวิหาร ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมา ไหลเป็นท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรเจ้าแม่ ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมา ไหลเป็นท่าขอบคุณครับผม แล้วมาขอพรอดีตเจ้าอาวาสของวัดเขาแรด รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 รูปที่ 5 ห้ารูปนะครับ มาขอพรให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาของครับผม แล้วก็มาขอพรปู่เสือ ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาของครับผม แล้วก็มาขอพรป้าอิม หลวงพ่อสังฆจาย ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลมาของครับผม แล้วมาขอพรที่วิหารของอดีตเจ้าอาวาส มาขอพรอดีตเจ้าอาวาส สังขารไม่เน่าไม่เปื่อย พามาขอพรให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปเทท่า ขอบคุณครับลุง เอามาขอพรที่ศาลกุมาร ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่าของครับลุง แล้วก็มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหน้าอุโบสถ ให้ประสบโชคลาภหน้าที่การงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่า ขอบคุณครับลุง แล้วมาขอพรอดีตเจ้า เอ้ย ไม่ มาขอพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปท่า ขอบคุณครับผม เอามาขอพรเจ้าพ่อเขาแรด ให้ประสบโชคลาภในการงานการเงินและการทอง เงินทองไหลมาเทมาไหลไปถ้าขอบคุณครับผม จบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบ